หลาย ขอให้ทีมงาน เฮียน้องสั่งลุย จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
บูบ้าบูบ้าพักได้หาง โอ้มันเก่งตั้งแต่ในฐานเลยเนาะ
เนี่ยแต่ว่าน้ำตัวดี
เออมันหางโบเรียเลยอันตรายเลย ไฟไฟโบเรียหาง อู้โดดออกจากฐานไปเลยเว้ยไปอีกไปเลยวะ
ได้อยู่ลำตัว กูคันยืดออกนั่นราคาทำนี่ก็
โอ้ได้อยู่แต่ว่ามันมันไฟโบเรียหางนะ เข้าใจบ่มันมันเสียงทางไหน
ปลายหางแกว่งวืบวาบ
มันสีหางเสียบนะ
สี่สิบ
มันมันตกกินหางกันเลย
กำลังสิตีลังกา
ก็เรียบร้อยนะครับ
เอาปลายหางเป็นตัวเวียงครับ
ราคาสูง
กับคนติดบางๆ ใจหัวเป็นโยกเบาๆ
โอ้ภาพไปหาสิพานขอเบิดอยู่เนาะ
หางดี
น่ะ
หางดี นะครับ
นอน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 ขาเลยเราไม่เท่าแท่งสเต็ปเขาไว้อีกเนาะ บอกมา แล้ว แล้วสเต็ปสามสเต็ปสี่เขาไว้
เบาดีเมบดี
วนให้ได้ตลอด
มาหาเงินบ่ได้มาอันนั้นบ่ได้มัน
อย่าหยุด
มาหาเงิน
บนไป
อย่าหยุดวนกะลั่นแก้ว
ไม่เอา
นั่นนะ สามสี่พันอยู่เลยตัวเขาอยู่กินลอย ออกดอกแห้ง ออกเท้าสี่ดอกหมดเลย
ไม่ไม่ สองพันเด้อ
กับน้ำหนักดีนะครับ มากหน่อยสำหรับต้องรุ่นต้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆ
รุ่นตลอดนะครับสำหรับวันนี้เพราะว่ามันเอาปลายหางออกมาแกว่งนะครับ ร้อยสามสิบผ่านไป
ร้อยสามสิบผ่านไปแล้วนะครับ
เอาหัวเป็นตัวน้ำอยู่ครับ วนก็เอาหัวน้ำอยู่ปลายหางแกว่งก็
มึงกับนักนอกก่อน นักคือมือแล้วมึง
น้ำหนักก็อยู่ทั้งหัวน้อยๆครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ถือว่าการลงสวยงาม
จะมันบินบ่สูงได้
ขาวคืนเดียวร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
ร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
อีกบดลกสิมาด้านขวาของดำใหญ่ๆนี่ละ หัวดำๆอย่าเพิ่งเป็นอาอาปากเด้อมันจะเข้าหันนะครับ สองร้อยผ่านไป
สองร้อยผ่านไปนะครับ
เรื่องแพ้โอ้โหแพ้ดอก
มองเป็นปากอาครับทองขาวๆเสียบเข้ามาในฝาดำครับ
เดี๋ยวว่าจะคิดว่าได้ว่า สูงก็หกสิบห้าคนเนาะก็ต้องได้เจ็ดสิบเลย
แต่ผมว่ากับที่นี่เลยแต่ว่าเรียบมาเรียบ
เมื่อก่อนได้ยังได้หกสิบเนาะมือทุกคน ราคายี่หก
เบิ่งกันไป
นี่เห็นบ่องศา
สูสีนะครับ
ครับอีกบนสิรุดออกจากดำนะครับมาเป็นขาว สี่นาทีก็หาคะแนนผ่านไป จากหันลงมาอีกร้อย เบิ่งเด้อท่านเบิ่งเด้อ อ้าว เลขที่พี่น้องกำกับกันเนี่ยมันสิออกโตไหนนะครับ
สองร้อยหกสิบผ่านไป
เบาดีเมฟดี เจ็ดเสียผ่านไป
นะลุ้นหาอีกร้อยหนึ่งได้บ่ อ่ะเบิ่งน้ำกัน เขาบังได้นะครับ
โอ้ขึ้นไปสี่ก็ยัง
เวทเวท เบาดี
ไห้ลงยัง
ปืดเข้าไปไปไปดอก
ตามลงมา
ฮะ
เออ
เอา
สี่ร้อยพอดี
สี่ร้อยพอดีนะครับ
เอาพ่อเนาะ